สนุกไหมฮะ ยังไงก็ฝากละครแล้วก็ฝากเพลงของรุจด้วยแล้วกันนะฮะ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ สวัสดีพี่รุจเป็นการส่วนตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ต้องไม่ต้องก้มมากก็ได้ครับรู้สึกเกรงใจครับผม
พี่รุจคะ มี เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามา
ครับ
จากทาง Act Channel
ครับผม
บอกว่าให้พิธีกรเม้นเนี่ยถ่ายรูปคู่กับพี่รุจและส่งไปที่รายการหน่อย
อ๋อ อันนี้ขอดูขอดู message หน่อยได้ไหมฮะ
message เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถ่ายก่อน
อ๋อ ครับ อันนี้
ดูดูดูแววตาดูแววตา
ผมว่าไม่จริงใช่ไหมอ่ะได้ครับ ขอบคุณมากครับผม
ชนะเลิศ พี่รุจนี่คือมาจาก
<laughs> ครับ
Act Channel เลย ใช่ไหมคะเป็นตัวแทนจากช่องมา
ใช่ครับ ใช่แล้วนะฮะก็
นี่เขาก็เป็นพิธีกรเหมือนกัน
ครับ
แต่เชื่อป่ะไปอยู่แกรมมี่แต่ไม่เคยเจอพี่รุจเลย
ทำไมล่ะฮะ
เพราะว่ามาคนละวันกันเออ
อ๋อครับ
ฮัลโหล ถ่ายไม่ติดเหรอคะ ยังส่งไม่ได้เหรอคะ อ๋อ ต้องส่งอีก พอแล้วพอแล้ว
พิธีกรที่นี่มุกเยอะนะฮะ นะครับ
พอแล้วลูกเดียวพอเดี๋ยวแฟนคลับบอกว่าจะน้อยใจ
ครับผม
เอาตอนนี้เดี๋ยวนิดนึงนะคะพอดีว่าเรามี
ครับ
special นิดนึง เห็นบอกว่าพี่รุจเนี่ยอยากจะแจกลายเซ็นให้กับคนที่จองรถ
ครับ special ครับผม
Honda ของเราวันนี้
ใช่แล้วนะครับ
นะคะอ่ะเก้าท่านค่ะผู้โชคดีที่พิธีกรประกาศรายชื่อไปก่อนหน้านี้ให้มารายงานตัวพร้อมเสื้อที่แจกไป นับหนึ่งถึงสิบถ้าไม่มาเป็นโอกาสของพวกเรา เย้ เดี๋ยวนับหนึ่งถึงสิบเลยนะ นับหนึ่งถึงสิบเก้าคนที่ประกาศรายชื่อไปแล้วถ้ายังไม่มาเดี๋ยวพวกเรานะ เตรียมตัวขึ้นมานะเอานะเอาห้าคนนะข้างหน้าห้าคนนะเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันเร็วหนึ่ง
ครับ หนึ่ง
สอง สาม โอ้โหสิบแล้วอ่ะข้างหน้าสิบแล้ว
ทำไมทำไมสิบเร็วจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ก่อนสี่ก่อน
นะฮะ ครับ
สี่ เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วด้วยเจ็ดแล้วด้วยห้า
ครับ
หก
หก
เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวเราถามคำถามคั่นเวลานิดนึง เผื่อว่าเขาอยู่ข้างล่างอาจจะกำลังเดินมา
ครับเขาอาจจะกำลังกลับมาจากบ้านอยู่
เนาะเพราะว่า
นะครับ กลับไปแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้
ใช่กลับไปปุ๊บเอาไปเอากล้องมา
นะครับกลับมาใหม่ ใช่แล้ว
สัมภาษณ์พี่รุจ
ครับ
คร่าวๆก่อนดีกว่านะเพลงเมื่อกี้ที่ร้องชื่อเพลงอะไรคะ
ได้เลยฮะ เพลงอะไรครับ รักเดียวใจเดียวครับผม
เอ
นะครับ
อนะรู้ดีแฟนคลับเขาเนี่ยเขาถามว่า
ครับ
ถ้าเกิดเห็นเมื่อกี้เห็นพี่รุจบอกจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าเป็นหนึ่งในลูกค้า Honda ด้วย
ใช่
นะก่อนที่จะเล่าให้ฟังนะเราถามความรู้สึกนิดนึงว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาในงานของเราเปิดตัวนะคะสำหรับ Scoopy i เนี่ยวันแรกด้วย
นะครับ ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าไม่คาดคิดนะครับว่าจริงๆแล้วนึกว่าจะเป็นงานที่ไม่ที่ไม่ใหญ่โตมาก
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พอมาจริงๆแล้วนี่คืออันนี้มันมันงานจังหวัดได้เลยนะเนี่ย
มา
คนเยอะขนาดนี้นี่คือต้องต้องเป็นงานที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วตื่นเต้นนะครับตอนแรกนั่งรถมาก็ตื่นเต้นเลยเพราะว่า
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
แฟนๆเยอะมากๆนะครับมายืนแบบตรงรถแล้วเราก็กดดันไงคือปกติจะม่านจะมีม่านปิด
ค่ะ อ่า อ่า
เรากำลังดูหน้าดูผมอยู่เอ๊ะ
ค่ะ
มีใครมาด้วยเต็มไปหมดครับตื่นเต้น
เออนี่พิธีกรฟังไม่ได้ฟังนะมองตาอย่างเดียว
ครับ
อิจฉาอิจฉาอิจฉา
ครับ
รู้นะพี่รุจบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วแบบไม่คาดฝันว่าจะจัดใหญ่โตมากขนาดนี้ถือว่าเป็นงานระดับจังหวัดค่ะเพราะว่าที่นี่เขาจัดอะไรเขาไม่จัดเล็กๆเขาจะจัดใหญ่โตเลยเพราะว่าท่านผู้ว่ามาเปิดงานให้ด้วยพี่รุจ
ใช่ ใช่ครับ ครับผม เออ อ๋อ
นะ นะคะ
ครับผม
นิดนึงเห็นบอกว่าเป็นลูกค้า Honda เคยขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน
ครับ ใช่แล้ว
ขี่เป็นยังไงคะขี่แข็งไหม
นะครับ แข็ง
ขี่แข็งไหมคะ
แข็งมากครับ
แข็ง แรงไหมคะ
ผมผมขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่มสาม
เออไม่เขาเรียกศัพท์กันงี้ถูกป่ะตัวขี่รถแข็งเปล่าถ้าขี่ไม่แข็งเอาคนซ้อนไม่ได้นะอย่างงี้ใช่ไหมเขาถามกันงี้ใช่ไหมเออ
นะครับ ใช่ ใช่ครับ ผมขี่มาตั้งแต่มสาม
อ๋อขี่แต่มสามเลย
นะครับก็เคยมีมอเตอร์ไซค์ที่อ่า ที่เป็นยี่ห้อ Honda เนี่ยคือผมขี่มาแค่ยี่ห้อ
ค่ะ
Honda อย่างเดียว
อ๋อที่บ้านที่บ้าน
นะครับแล้วขี่มาสองคัน
ที่บ้านขี่มาอืม
นะครับไม่ใช่ครับคือเคยขี่มาแค่สองคันในชีวิตนี้
อ๋อ ค่ะ
นะครับคันแรกเนี่ยเป็นเป็นยี่ห้อ Dash
อ่า
สมัยเมื่อโอ้โหสิบกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นกำลังหนุ่มๆนะครับกำลังหนุ่มๆแก่แล้วนิดนึงนะครับ
ตอนนั้นก็ละอ่อนอยู่ อ่าตอนนี้ก็หนุ่มไหมตอนนี้หนุ่มไหม ตลอดตลอดเออ
ครับแล้วก็ปรากฏว่าหายครับ
แล้วหายเหรอ
หาย
ตายแล้ว
คือโดนขโมยไป
อืม
นะครับคือผมผมต้องเดาเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าหากว่ารถไม่ดีจริงๆเนี่ยผมว่าไม่มีโอกาสที่จะโดนขโมยนะ
ค่ะ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันโดนขโมยไปแสดงว่ามันต้องดีแล้ว
อ่า
คนต้องการเยอะมันถึงขโมยถูกไหมฮะอ่าแสดงว่า Honda เนี่ยต้องแบบมีคุณภาพ
อ่าถูกต้องถูกต้อง อ่า
มากๆไม่งั้นเขาไม่ขโมยหรอก
แล้วก็ใครๆก็ต้องใช้กัน
นะครับใช่เราก็เลยต้องไปซื้อใหม่อีกคันหนึ่ง
ซื้อเป็น
นะครับก็ไปซื้อมาเป็น Honda Sonic
น่า
ตอนนี้ก็ยังขี่อยู่นะครับ
ตัวจริงเสียงจริงเนาะนี่รุ่นนั้นนะสมัยนั้นแล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
เออนะสมัยนั้นนะเออนะ
<laughs> ก็ก็ขี่อยู่นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพอเข้ามาอยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้ขี่นะครับเพราะว่าเอาทิ้งไว้ที่ขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ อ๋อทิ้งไว้ที่ไหนนะคะ
ครับ ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นเหรอคะเออแต่ถ้า
ทำไมจะ